ก็จะพามาดูวิธีการตัดหญ้านะคะ ตัดยังไงให้หญ้ามันแตกกอนะคะคุณลูกค้า ก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ ตัดให้ลูกค้าตัดเสมอหน้าดินเลยนะคะ จะแตกกอดีมากค่ะ ให้ลูกค้าตัดเสมอหน้าดินแบบนี้เลยนะคะ ตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัดเสมอหน้าดินแบบนี้ แล้วจะแตกกอดีมากนะคะ ตัดเสมอหน้าดินเลย ถ้าเราตัดเสมอหน้าดินนะคะ หญ้าแตกขึ้นมาใหม่ จะแตกขึ้นมากอใหญ่กว่าเดิมนะคะ ดูนี่ หญ้าที่ตัดเสมอหน้าดินแล้วมันแตกขึ้นมาใหม่นะคะคุณลูกค้า ตัดแบบนี้เลยแล้วท่อน หญ้าเราจะแตกขึ้นมาใหม่แบบกอใหญ่อย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้า จะแตกขึ้นมากอใหญ่แบบนี้เลยจ้า อันนี้จะเป็นใบนะคะ ใบนี้เรา ไป สับให้วัวกินได้เลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นใบที่เราตัดออกจากท่อนพันธุ์นะคะ อันนี้เราเอาไปให้วัวกินได้เลย วันนี้เราจะพามาดูการคัดท่อนหรือตัดท่อนพันธุ์นะคะ นี่ ท่อนพันธุ์เราตัดใหม่ ทุกวันนะคะ ตัดส่งตามออเดอร์นะคะ นี่เราจะพามาดูท่อนพันธุ์นะคะ ท่อนสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดูตานะคะ ดู ข้อตานะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ติดนะคะ ติดทุกท่อนนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ท่อนพันธุ์รากจะเยอะเป็นปกตินะคะ เราจะพามาดูนี้นะคะ ประมาณนี้ ติดทุกข้อนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ติดนะคะ ท่อนพันธุ์ค่ะแต่ท่อนออกให้ลูกค้าเลยนะคะ เราจะตัดใหม่ทุกวันนะคะ ตัดตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะคะ ท่อนสวยๆกันเลย นี่ดูข้อตานะคะ ข้อตานะคะ ติดแน่นอนค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้า ค่ะแล้วลูกค้าท่านใดที่สนใจท่อนพันธุ์นะคะ inbox สอบถามมาได้ในเพจไร่คำพาฟาร์มนะคะ หรือ โทรสอบถามได้นะคะที่ 0988968037 นะคะ ท่อนพันธุ์จะอยู่ประมาณนี้นะคะ